นี่แหละ โดนแผนที่พิฆาต หรือว่าต้องโยนฟะ แผนที่พิฆาต ย่า ไม่โดนอีก ได้ ได้ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกว่า บัตรกำลังจะ ตกลงไปแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สกิบิดี้ กระโดดเหยียบเลย นี่ไงโอ้ย อ้าสกิบิดี้ พวกเรามาเอาแค่ น้ำชาแล้วเนี่ย น่าจะพอมีน้ำยาอยู่ นี่ไง ฉันไม่ตายแล้ว ฉันรอดแล้ว อืม โอเค ฉีดแค่สองรอบพอ เดี๋ยวยาหมด เออ จะลงไงล่ะทีนี้ เมลอน แอปเปิลเออ แอปเปิล เฮ้ย ฉันโยนยาให้ เอาเอายาไป โอเคแล้วไง เอายาไปให้ เออแอปเปิลไปเร็วไป ครับผม แอปเปิลแข็งใจไว้ แอปเปิล ว้าวฉันกลับมาแล้ว แต่ว่าน่าจะทับนะครับออกไปก่อนครับ เอือ สวัสดีจ้ะ ออกไปเลยแกเป็นใครเนี่ยโอ้โหไปเลยจับฉันมาทำไมอ่ะ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นไฟ สภาพฉันก็ มันต้องไปตกตกรุด ดีไงแกพัซเซิล ตก เดี๋ยวทำไงเนี่ย มองรอบๆแล้วคุณจะเห็นมัน ฮึเห็นอะไร เอ๊ะ รอบๆ มองรอบๆเออนั่นมัน นั่นมัน เออหยุดพูดนั่นมันแล้วได้ช่วยฉันก่อนได้ไหมขอร้องล่ะจะถูกตึงมาตั้งสองชั่วโมงแล้วไม่ไหวแล้ว มันตึงหัวฉัน เออเดี๋ยวฉันโยนของไปให้ เออ เอาเอาเวไป อ่ะอีไม่ได้หนักเกินโยนไม่ถึง ว่า น้ำชาใช่น้ำชา เอาน้ำชามา บ้าเลยเนี่ยช่างมาเถอะ ย่า เอาเอาไป ขอร้องเถอะ yes ถือด้วยขอบใจมาก bro ไม่มีปัญหา อีกอันหนึ่ง เย้วู้ รับฉันทีฮะ เฮ้ย โว้ยทำบ้าเลยแหละ จี ขอบใจมากเลยนะ ตัวประหลาดดีนะแต่ก็เออใช่ไง เอ๊ะ อยากอยู่ในกลุ่มพวกเราไหม กลุ่มเหรอ ใช่ กลุ่ม กลุ่ม กลุ่มเออกลุ่ม โอเคกลุ่มไรล่ะ นี่มีแค่คนเดียวเหรอได้เดี๋ยวฉันช่วยเลยฉันจะไม่ให้นายได้เป็นพันเออพวกเรามีกันอยู่สี่คนแล้วน่ะ อีกสามคนอยู่ข้างล่างก็เยี่ยมไปเลยสิ จัดแมว เนี่ยน่ะเหรอที่เขาอยากบอกเออที่เขาอยากจะเข้ากลุ่มพวกเราใช่ ไง สวัสดีฉัน ชื่อแกปตัสแล้วพวกเจ้าล่ะ อ่าฉันไม่รอดฉันพอบกิดดีๆที่รู้จักแต่อีกสองคนก็ไอหัวเรือก็คลอนไงครับ ส่วนตัวสีแดงข้างหลังก็คือแอปเปิล สวัสดีครับผม น่าจะเป็นครอบครัวที่น่าจะอบอุ่นมากเลยนะเอองั้น เย้ฉันดีใจมากเลยฉันได้มีเพื่อนแล้วตลอดชีวิตนายนี่ไม่มีเพื่อนเลยเหรอไม่มีสิฉันอยู่ที่ทะเลทรายอยู่คนเดียวเลยอะ เฮ้ยใครๆก็หาว่าฉันเจ็บ เจ็บเหรอ ใช่ ก็จริงนะเพราะว่ากระบองเพชรมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้ว พวกเราเป็นผลไม้นายเป็นพืช ใช่ฉันเป็นพืช ฉันเป็นต้นไม้น่ะ อ๋อโอเค เยี่ยมเลย พอดีว่า ฉันได้ภารกิจมาที่ต้องไปช่วยเพื่อนฉัน แต่ว่า ไหนบอกไหนไม่มีเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนที่ฉันเลิกคบไปนานแล้ว แต่ฉันก็กะว่าฉันจะไปยกโทษให้เขาแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อน ก็ถือว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีเพื่อนอยู่ แต่มีพวกเราแล้ว ใช่ แต่ว่าฉันไปช่วยเขาไม่ได้เพราะฉันถูกตรึงแต่ขอบใจมากเลยนะพวกนายที่ช่วยนะ อืม มันเป็นภารกิจของพวกเรานะพวกเราต้องช่วยกันอยู่แล้ว ใช่ ใช่ครับผม เออ งั้นพวกเราจะไปไหนกันต่อล่ะ ก็ไปช่วยเพื่อนยายไงล่ะ เย้ อีกนานไหมที่พวกเราจะได้ไปเนี่ย เออ ได้ไปอยู่แล้วนะ อย่ารีบไปเลยนะ พูดมากอยู่ได้ หุบปากไปเลยนะ แก อย่าไปสนใจพับกี้เลยโอ้ยนายยิ่ง จะมันยี่ฉันหน้าไทยจริง เออ ยังไงก็ซะ อย่าทะเลาะกันเลย